ขอร้องเลยกดยังไงก็ได้เอาให้ทันนะ นี่ราคา 279 จาก 400 กว่าบาท และสิ่งที่พิเศษก็คือ ถ้ากดนะคะ สมุดพกสัตว์เลี้ยงแบบนี้ คู่กันกับการ์ดฉุกเฉินนะคะ สีเหลืองจะเป็นแบบห่วง หรือเป็นแบบนี้ก็มีราคาพิเศษด้วยเห็นปะ 279 ไม่รู้ว่าเขาให้กี่วันนะ อันนี้จะเป็นการ์ดฉุกเฉินแบบกันน้ำนะคะ จะเป็นแบบพกพา ด้านหลังก็คือสามารถเขียนชื่อแล้วก็เบอร์ติดต่อได้ 3 รายชื่อ ส่วนตัวนี้การ์ดฉุกเฉินที่เป็นแบบห้อยนะคะ ก็จะสามารถห้อยกระเป๋าได้ติดป้ายแท็กอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะตรงนี้ และคือกดคู่กันเนี่ย 279 หรือกดคู่กันแบบนี้ 279 ใครเห็นว่ามีตะกร้าอยู่นะคะ รีบกดไปได้เลยนะ ในส่วนของสมุดพกสัตว์เลี้ยงเนี่ยหรือว่า The Pet Diary นะคะ ในนี้ก็จะมีบอกเลยว่าเป็นสมุดของใคร ใช้ได้กับทุกประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องแมวน้องหมาก็คือเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นหรือว่าน้องแมวนะคะ หน้าวัคซีนตรงเนี้ยเขียนเพิ่มหน่อย ในนี้ก็จะมีประวัติของสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติส่วนตัวประวัติสุขภาพประวัติวัคซีนทุกอย่างเลยใช้ได้ตั้งแต่น้องเกิดจนน้องกลับดาวนะคะ ใครที่ไปฝาก Pet Hotel นะคะ ฝากได้เลยก็คือพกเล่มนี้ไปด้วยได้เลยนะคะ ใครเห็นว่ามีตะกร้าอยู่รีบกดไปเช็คก่อนนะว่าได้ราคานี้อยู่ไหมถ้าได้อยู่รีบกดไปนะจ๊ะคุ้มมากจาก 400 กว่าบาทเหลือ 200 กว่าบาทโปรโมชั่นนี้มีเวลาจำกัดนะคะ ถ้าเกิดกดไปแล้วเราไม่ได้ หรือว่าคลิกเข้าไปไม่ได้แสดงว่าสินค้าหมดแล้วนะคะ